สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการที่ชื่อว่าวัดสร้างสุขครับโครงการดีๆที่นำเอา5สอให้กับทุกวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับโครงการที่เกิดจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ร่วมกับสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นหรือว่าสสท.แล้วก็มาร่วมกับภาคเอกชนอีกหลายๆที่เลยนะครับซึ่งในวันนี้เป็นของกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมโคราชนะครับนำเอาสิ่งดีๆนำเอาวินัยมามอบให้กับที่วัดบ้านเพชรที่จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นะครับตอนนี้เชื่อว่าหลายๆฝ่ายก็คงพร้อมกันอยู่ด้านในแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสร้างสัปปายะให้กับที่วัดบ้านเพชรแห่งนี้พร้อมกันเลยครับ ทางบริษัทอุตสาหกรรมโคราชซึ่งในวันนี้เรียกว่ามาเป็นผู้นำเรียกว่าเป็นพากลุ่มชุมชนที่เข้ามารวมพลังมาสร้าง5สอที่วัดบ้านเพชรแห่งนี้เลย
ครับ
มารู้จักกับโครงการวัดสร้างสุขได้ยังไงครับทางองค์กร
จากทางสภาอุตสาหกรรมฮะพอเป็นตัวแทนของ เข้าร่วมกับทางสภาอุตสาหกรรม
ครับผมก็แล้วมารู้จักกับโครงการวัดสร้างสุขตอนแรกเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเป็นยังไงครับโครงการนี้
ตอนแรก
ได้คิดไว้ในใจบ้างหรือเปล่าเอ่ย
คิดไว้ในใจว่า คือเราโรงงานก็จะทำ5 สออยู่แล้วฮะก็อยากให้ชุมชนหรืออะไรพอดีมันเผอิญเรามีโครงการที่จะทำอะไรให้กับชุมชนอยู่แล้วทางบริษัท
ครับ
แต่ก็เลยไม่รู้จะว่าเอาโครงการไหนพอดีได้เข้าไปอบรมแล้วไปได้ฟังของทางสสท
ครับ
เราก็เลยได้ข้อมูลมามันก็เลยมาร่วมคุยกับทางกับไอ้ผู้นำชุมชนทางเจ้าอาวาสเขาก็บอกโอเคก็เลยเริ่ม <laughs> จากการนั้นขึ้นมา
ครับ สุดท้ายมีอะไรที่ทางองค์กรอยากจะฝากถึงโครงการวัดสร้างสุข บ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็อยากฝากฮะเพราะว่าอยากให้ขยายองค์กรนี้ถือว่าเป็นองค์กรที่ดีมากเลยฮะ
ครับ
มันทำให้ชาวบ้านอย่างในพื้นที่ของในเขตที่ของผมเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ5 สอคืออะไรเขาทำทำไมอะไรกันยังไงนะฮะชาวบ้าน พี่น้อง อย่างอาจารย์ได้มาชี้แนะฮะว่าเราไม่ได้ทำที่วัดทำที่บ้านก็ได้
ครับ
ก็เลยอยากให้มี สุขภาพอนามัยทั้งหลายๆอย่างฮะ
อืมครับ
แต่อยากฝากไว้ว่าโครงการนี้อยากให้มีต่อ
ครับ ก็เรียกว่าไม่อยากให้จบลงแค่วันนี้เนาะ
ไม่อยากให้จบลงแค่ตรงนี้
เพราะว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชุมชนเกิดขึ้นกับทางวัดเอง
ใช่ฮะ
เราก็อยากจะให้สิ่งดีๆเหล่านี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับผมโอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่มากซึ่งเป็นตัวแทนขององค์กรทางภาคเอกชนที่มา
ให้มัน ดำเนินการต่อไปฮะ ครับ ครับครับ
ร่วมกับวัดสร้างสุขในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
นั่นเป็นส่วนของภาคเอกชนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกิจกรรมวันนี้ครับ แต่ที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือส่วนของภาคประชาชนที่เป็นเหมือนมดงานในการดำเนินกิจกรรมวันนี้ให้ลุล่วงไปได้
สวัสดีครับกำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
กำนันนี่เหมือนเป็นตัวแทนของทางด้านชุมชนที่วันนี้พาชาวบ้านมารวมตัวกันสร้าง5สอเอามามอบให้กับที่วัดแห่งนี้มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกกล่าวกับชาวบ้านยังไงครับวันนี้ที่มารวมตัวกันได้ขนาดนี้
ที่จริงแล้วในความรู้สึกของชุมชนในพื้นที่ของตำบลหนองระเวียงนะครับก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีในพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ
พอดีทางบริษัทอุตสาหกรรมโคราช เขามีโครงการนโยบายที่จะเสริมสร้างกิจกรรม5 ส.ให้กับ ชุมชนนะครับโดยเฉพาะที่ หมู่ 12 หมู่ 14 นะครับซึ่งเป็น
อืม
พื้นที่ใกล้ๆบริเวณของโรงงานเนาะ
ครับ
นะครับตรงนี้ สิ่งที่จะได้นะครับจากโครงการ ก็ตามที่มีแนวความคิดนะครับชุมชนนะครับพร้อมที่จะ มีการสนับสนุนนะครับกิจกรรมตรงนี้ให้เกิด ความ ว่าความสามัคคีนะครับก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับชุมชนนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับตรงนี้ซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักๆนะครับของผู้นำ
อืม ครับ ครับ อืม
ทุกหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ ของบริษัทนะครับที่ก็เป็นหนึ่งละคือต้นกำเนิดของให้เกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับในส่วนของชุมชนเองนะครับ
ครับ
ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้าน ก็อยากจะให้มีกิจกรรมในส่วนนี้นะครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณกำนันมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เชื่อว่านาทีนี้ใครที่ได้รู้จักโครงการวัดสร้างสุข ก็คงได้เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในรอบด้านแล้วใช่ไหมครับ และคงไม่ใช่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับวัดแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น
ความประโยชน์ที่ มีประโยชน์ต่อชุมชนก็คือ 1เพิ่มความสามัคคี แล้วก็ความปรองดองนะแก่ชุมชนชาวบ้านเพชรแล้วก็หัวถนน อันดับสองก็คือ 1คือสร้างสัมพันธไมตรี กับ วัดแล้วก็บ้านนะให้มีความ กลมเกลียวหรือว่าปรองดองรักกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็3นี่ก็คือ ทางวัด จะได้ ใช้ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับโครงการ ได้จัดขึ้นก็คือ การเสริมสร้าง สะสาง สะดวก สะอาดหรือว่าสุขลักษณะแล้วก็สร้างนิสัยนะให้แก่ทางวัดของเราหรือว่าทางคณะชุมชนได้ร่วมไปปฏิบัติแล้วก็ไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ ข้อที่4ก็คือมองเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็คือ เด็กที่อยู่ในชุมชนนี้คือไม่เคย ได้เข้ามาทำกิจกรรมในครั้งนี้หรือว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยออกหรือว่าไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่า เป็นการปลูกฝังแล้วก็จิตสำนึกของเด็กให้มีความรัก ในพุทธศาสนาแล้วก็ การเสริมสร้างนิสัยเด็กให้มีความรับผิดชอบยิ่งขึ้น
นี่แหละครับเครื่องมือสร้างวินัยง่ายๆที่ชื่อว่า5สอครับโดยเฉพาะเมื่อมาประยุกต์ใช้กับวัดแล้วก็ชุมชนแล้วก็ยิ่งจะเกิดผลดีกับทุกฝ่ายเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับและประโยชน์ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นกับตัวชุมชนเองครับเอาละครับเรื่องราวของวัดสร้างสุขยังไม่จบลงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามชมดูดี CSR ทำดีมีคนเห็นกันต่อครับ
กลับมาในช่วงนี้ยังคงอยู่ที่โครงการวัดสร้างสุขครับ จากวัดบ้านเพชรที่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงที่แล้ว เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาสร้างความสุขกันณวัดไผ่เหลืองที่นนทบุรีกันต่อ และถึงแม้สถานที่จะต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยสำหรับโครงการวัดสร้างสุขก็คือ ภาพความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งสสส และสสท รวมถึงบริษัทเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งสำหรับที่วัดไผ่เหลืองแห่งนี้ ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากบริษัท CPO จำกัดมหาชน ที่ขนเอาพนักงานในองค์กรมาร่วมสร้างสัปปายะกับคนในชุมชน และพร้อมใจกันนำ5 สมามอบให้กับที่วัดแห่งนี้ครับ
ว่าในส่วนของ CPO เนี่ยมีกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็ทั้งตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ หรือตรงพนักงานเกษียณอะไรต่างๆ ที่มันมีกิจกรรมภายใน แล้วก็ที่ว่าภายในแล้วออกมาข้างนอกมีกิจกรรมอะไรบ้างก็จะเป็นพวกจิตอาสา To be number one ที่ออกไปสร้างเครือข่ายช่วยเหลือชุมชน ทีมจิตอาสาตรงนี้ ในส่วนของ โครงการ 5 สแต่บังเอิญว่า CPO เนี่ยจะบอกว่า CPO นี่คือ 7 สมันจะเพิ่มมาอีก 2 สคือสวยงามแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนของตรงนี้แต่ว่าทำไมถึงต้องมาเข้าร่วมโครงการนี้โอเคในเรื่องของโครงการวัดสร้างสุข1ไอตัว 7 สหรือ 5 สเนี่ย ทำพื้นที่เดียวไม่ได้ ก็คือเหมือนกับว่าจะสร้างให้พนักงานเนี่ยเข้าไปในแก่นของตัวเองก็คือมี5 สมีวินัยตั้งแต่อยู่ที่บ้าน นะคะแล้วก็เราก็เลยทำมาเลือกที่วัด ก่อนที่จะมาได้วัดนี้เราก็มีเลือก ความพร้อมของแต่ละที่ตั้งแต่ใกล้ใกล้โรงงานนะคะแล้วก็จนมาได้วัดไผ่เหลืองที่มีความพร้อมในเรื่องของการร่วมมือกันทำช่วยกันสร้าง จิตสำนึกในการทำ5 ส ของชุมชน ซึ่ง จะตอบโจทย์ไปในเรื่องของบ้าน พนักงานภายในแล้วก็ชุมชน รอบๆนะคะ ก็ ในส่วนของ วินัยการมีจิตสำนึกของทุกคน ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างพัฒนาชุมชนของตัวเองเริ่มตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็มารอบข้างของบ้านตัวเองใกล้เคียงจนออกไปข้างนอกมองสู่ถึงว่าประเทศของเราเป็นต้นแบบให้กับประเทศได้ เห็นภาพบรรยากาศ ที่ได้งดงามก็ถ้าเราร่วมใจกันได้ร่วมมือกันได้ก็ เชิญชวนทุกคนทุกท่านทำ5 ส ด้วยมือเราเองนะคะ
ก็สำหรับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการกระตุ้นจิตสำนึกของชุมชน เพราะเราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยในชุมชนเมืองเนี่ยจิตสำนึกเพื่อสาธารณะเนี่ยมันนับวันที่จะมีน้อยลงทุกที เพราะฉะนั้นการที่ CPO เนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นภาคธุรกิจนะครับได้มาบูรณาการร่วมกับทางพวกเรานะครับแล้วก็ชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชมเชยเป็นอย่างยิ่งนะครับในความรับผิดชอบต่อสังคม คือโครงการนี้หมายถึงว่าเป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและคสช.ตอนนี้ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญทางอำเภอเองเนี่ยก็ มีแนวทางเรื่อง สามสะอาดอย่างที่ผมบอกก็คือสะอาดเมืองสะอาดกายสะอาดใจเนี่ยซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญที่เราต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และก็ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่อยู่แล้วครับ
หลายๆท่านที่ติดตามโครงการวัดสร้างสุข คงจะทราบถึงความหมายของการรวมพลังสร้างสัปปายะกันมาบ้างแล้ว ส่วนอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบถึงความหมายของคำว่าสัปปายะ ผมขอถือเอาโอกาสนี้ในการบอกเล่าถึงคำว่าสัปปายะกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนของวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับ
สัปปายะนั้นก็คือ สบายสะอาด นะสัปปายะก็คือมีธรรมะสัปปายะ ธรรมะสัปปายะคือมีธรรมะที่เข้าถึงโยมได้ง่าย สถานที่สัปปายะ คือสถานที่ที่มีความสะอาดร่มรื่น และบุคลากรที่เป็นธรรมะสัปปายะที่สามารถเข้าหาชุมชนได้การที่ CPO ได้ร่วมกับวัดไผ่เหลืองได้จัดโครงการ สัปปายะให้กับวัด คือ CPO นี้เป็นเครือข่ายของวัดได้ร่วมกิจกรรมกันมา หลายครั้งแล้วในการที่จะทำให้วัดนั้นมีความสุขมีความสะอาดมีความร่มรื่นมีความร่มเย็น นะซึ่งได้มาประสานร่วมกับโครงการ มีภาคีเครือข่ายหลายๆภาคส่วนมีศูนย์สามวัย แล้วก็นักศึกษาจากมหาลัยมหิดล และก็ทางหน่วยงาน ของราชการคือองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักพัฒนา ได้มาร่วมกันพัฒนาวัด เพื่อให้เกิดความร่มรื่น ซึ่งเป็นความคิดของอาตมาภาพเหมือนกันที่ ทำอย่างไรที่จะให้วัดนั้นได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ร่มรื่นให้กับโยมได้ เข้ามาวัด
ในทุกครั้งที่ดูดี CSR พาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการวัดสร้างสุข สิ่งที่เรามักจะฝากย้ำไปถึงคุณผู้ชมในทุกครั้ง ก็คือการนำ5สกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ แน่นอนว่าภาพของความร่วมแรงร่วมใจ ภาพของความสามัคคี รวมไปถึงภาพของการมุ่งอุทิศตนในการทำประโยชน์เพื่อสังคมนั้น เป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับตัวเอง แต่คงไม่มีประโยชน์อะไรครับถ้าเราไม่ได้นำสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ เพราะผลที่ได้ทั้งหมดก็เกิดขึ้นกับตัวผู้ปฏิบัติเอง และนั่นก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งสำหรับโครงการวัดสร้างสุขนี้อีกด้วย และสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ